โอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Feliodas Channel นะ แล้ววันนี้คุณอยู่กับเกม Ark Mobile มาจับ Pteranodon กัน เอามาจาก dungeon ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ไม่ค่อยมีคลิปทำเลยนะจ๊ะ ไป ชุบมา ยิงเข้าไป นัดเดียวอยู่ อ๋อตัวเมียพอดีเลย ใช้ God Mode นะ เสกไอพิษแมงกะพรุนมา แล้วก็ยัดเข้าไป โอเค เสร็จแล้วก็เอาเนื้อมาใส่ นี่ก็ได้เตรียมเนื้อมาเรียบร้อยแล้วนะ ใส่ก็ไปเลย บวก130ความเวลได้ ปั๊มเข้าไปนะไม่ก๊อตไม่มีก๊อตก็รอมันหิวก่อนนะ แป๊บเดียวเต็มไหมล่ะ เรียบร้อย ง่ายเหลือเกิน ใส่อ่านเข้าไป ตอนนี้มันจะจับอย่างเดียวมันก็จะสั้นไปนะสอนผสมพันธุ์ด้วยแล้วกัน โอเค แล้วเราก็มาถึงแล้วนะที่เอาไว้ใช้ผสมพันธุ์ นะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะผสมพันธุ์ทำยังไง กดอันนี้นะ เปิด enable wandering นะ ทั้งสองตัวนะครับ โอ้ ลืมปิดประตู โอเค ก็เอามันไปอยู่ใกล้ๆกันเนาะ ลง นะรอมันผสมพันธุ์ นี่ก็เป็นผสมพันธุ์ง่ายๆเนาะ ตัวสัตว์ใหญ่ก็จะผสมพันธุ์ยากขึ้นนิดนึง พยายามจำกัดพื้นที่แล้วนะ เพราะว่ามันอาจจะวิ่งไปได้ โอ้กระตุกชิบหายเลย โอเค รอ เราใกล้เสร็จแล้วนะ เย้ เสร็จแล้ว มันออกมาเหมือนไข่ปกติแล้วนะ แต่ว่ามันจะมีควันๆอะไรไม่รู้นะ แดงๆ ไอ้นี่ก็ขวางจัง ไข่หาย ปราบเขาให้ นะ แล้วก็ไปผสม โอเค ขึ้นมาผสมนะ นี่เป็นที่ผสม เอ้ย ไม่ใช่ เป็นที่ฟักไข่ ไข่วางลงไปเลย พูดเร็วปะเนี่ย น่าจะเร็วเลย นะ แล้วก็มีเวลา 19 นาที 50 กว่าวินะ แล้วก็เดี๋ยวตัดไปถึงตอนนั้นเลย โอเค เสร็จเรียบร้อย รอแป๊บเดียวเองนะ ตัวมันเล็กนะ แล้วก็ออกมาก็ตัวเล็กเหมือนเดิมโอ้จิ๋วเลยนะ ให้ดู นะ น้องตัวเล็กนะ โอเค ขั้นตอนต่อไป มันจะมีอันนี้กด หน้าเสานะ แล้วกดเคม ต้องเคมก่อนนะ ไม่งั้นไม่ได้ แล้วมันก็จะวิ่งตามเรานะครับ ออกมาข้างนอกมา เนี่ยให้ออกไม่ออก เดินไปไหน ไม่เป็นไร อยู่ในนี้ก็ได้ โอเค มันจะมีคำว่า want to cuddle นะ มันจะประมาณว่าเหมือนให้กอด แต่ว่ารอ 3 ชั่วโมงนะ เสร็จแล้ว มาถึงตรงนั้นอีกทีหนึ่ง โอเคครับผม ไป
One eternity later.
โอเค แล้วก็มาถึงในจุดที่มัน imprint ได้แล้วนะ นี่นะ มันจะไม่มีเวลาขึ้นแล้ว แต่จะเปลี่ยนเป็นคำว่าแท็บแทน นะครับ แล้วก็มันแล้วแต่นะ อันอื่นอาจจะเป็นว่า one to อย่างอื่นก็มี อาจจะเป็น walk หรือว่าให้ อะไรวะ นั่นแหละ กดแท็บไป จิ้มไปทีหนึ่งเนี่ยเต็มร้อยอะนะ พวกสัตว์เล็กก็จะ เต็มร้อยง่ายนะ ถ้าสัตว์ใหญ่พวกกีก้า พวกอะไรอย่างงี้ พวก กิฟฟิน มันก็จะ โอ้ กระตุกกระตุกกระตุก มันก็จะขึ้นยากหน่อยเนาะ พอเต็มร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะ รอค่าไอ้สีเหลืองๆมันเต็มหลอดนะ โอเค แล้วก็ มารอถึงตอนนั้นเลย โอเค แล้วก็มาถึงช่วงที่รอคอยนะ ตัวโตเต็มวัยมาแล้ว ใส่อานเข้าไปเลย นี่ นะ เราได้เป็น ตัวผู้ ตัวผู้ก็434นะฮะ ค่า imprint ได้อะไรเนี่ย มันจะได้ไอ้ตรงเนี้ยข้างๆเนี่ยนะ เป็น damage บวก 30% แล้วก็ค่า resist บวกอีก 30% นะ สีสันสวยงาม นะ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ทำประมาณ 10 ชั่วโมงนะ แต่ว่าคลิปออกมาน่าไม่ถึง 10 นาที ก็ประมาณนี้นะ การจับการผสมพันธุ์ฟักไข่ทำ imprint นะครับ โอ้กระตุกมากเลย นะ ปิดกันเลย โอ้ไม่ไหวนะ บ้านเยอะเหลือเกินนะกระตุกแล้ว นะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ นะ เรื่องแสงสีสันสวยงาม โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ